อ้าวโอเคค่ะเดี๋ยวมาดามขอเล่าเรื่องโครงการรายงานตัวกลับไม่ติดแบล็คลิสต์ก่อนนะคะจริงๆมาดามเคยเล่ามาตั้งแต่ธันวาคมแล้วเนาะว่ามันมีหลายคนนะคะที่ไปรายงานตัวใช้โครงการสิทธิ์อันนี้แล้วตมนะคะก็เริ่มมีการประกาศบอกว่า อ่าจริงๆแล้วนะคะโครงการเนี่ยท่านยังไม่ปิดฟังดีๆนะคะสองร้อยกว่าคนท่านยังไม่ปิดโครงการ แล้วพี่ก็บอกว่าพี่ขอคนที่ไปไป รายงานตัวแบบเนี้ยจริงๆก่อนถ้ามันชัวร์แล้วมันมีตัวอย่างตัวเป็นๆเนี่ยมาให้ทุกคนเห็นพี่จะเอามาไลฟ์อีกรอบนึงแต่ครั้งที่แล้วที่น้องเข้าไปรายงานตัวมันก่อนสามสิบเอ็ดธันวาคมวันนี้นะคะเมื่อวานนี้เลยนะคะต้องขอบคุณน้องเดี๋ยวพี่ขอพูดชื่อผ่านสื่อเลยแล้วกันนะคะน้องตั้งโอนะคะต้องขอบคุณมากๆนะคะน้องเป็นคนที่กล้าไปรายงานตัวนะคะพอน้องบอกว่า น้องเขามีแฟนเป็นคนเกาหลีนะคะเขาจะทำเรื่องในการเรื่องของการจดทะเบียนสมรสต่างๆอันนี้พี่ขอขอขอบคุณผ่านสื่อในไลฟ์อันนี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะทีนี้น้องเขาก็เลยบอกว่า พรุ่งนี้หนูจะไปรายงานตัวนะคะอ่ะมาดามถ้าเกิดว่าได้ผลแบบไหนเดี๋ยวหนูจะมาแจ้งแต่น้องเขาก่อนที่จะไปตมเนี่ยน้องเขาเนี่ยให้แฟนของเขานะคะโทรสอบถามกับทางตมแล้วตมบอกว่าเข้ามาได้เลยนะคะเพราะโครงการอันนี้ยังเปิดอยู่นะคะแต่ว่าคุณจะต้องอยู่ในเงื่อนไขสิทธิ์ที่คุณจะได้ก่อนดังนั้นให้ทุกคนรู้ก่อนนะคะว่าโครงการนี้ยังเปิดอยู่แต่เอาเป็นว่าพี่จะไม่ confirm ว่ามันจะทุกตมไหมแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าเขาก็คงจะใช้กฎและมาตรฐานเดียวกันแต่กฎที่ได้ชัวร์ๆเลยเดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นภาพอันนี้เป็นที่ยืนยันนะคะมันเป็นข่าวดีมากนะสำหรับใครที่แบบเขาแบบ อยากรายงานตัวกลับแล้วเพื่อที่จะยื่นขอเป็นประเภทวีซ่าแต่งงานกลับเข้ามานะคะเพราะคุณไม่ต้องจ่ายค่าปรับนะค่าปรับไม่ถูกนะคะมันอยู่ตั้งแต่สองล้านถึงสามสิบล้าน หลายคนเลยนะคะที่ฟังโครงการแบบนี้น้องเขาทักมาขอบคุณนะคะเพจของมาดามกิมจิแล้วทางของพี่ คุณอันนานะคะน้องอันทีมงานของพี่อ้ออีกนะเขาบอกว่าเขาฟังคลิปของพวกพี่เนี่ยแหละแล้วเขาก็เลยตัดสินใจให้แฟนของเขาค่ะทักไปที่ตมเลยโทรไปสอบถามนะคะว่าโครงการนี้มันยังเปิดอยู่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าน้องเขาตัดสินใจช้าหรือพลาดโอกาสไปนะเขาต้องจ่ายค่าปรับนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้สิทธิ์ครั้งนี้แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าโครงการอันเนี้ย ปีหน้ามันมันจะต่อเนื่องไหมหรือมันจะมีในเรื่องของยุคของค่าปรับนะคะดังนั้น เขาก็เลยเขียนมาบอกเลยว่าเอาข้อมูลที่น้องเขาไปทำมาเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะมันมีหลายคนมากนะคะที่กำลังจดจดจ้องจ้องรออยู่ว่าถ้าเกิดว่าเขารายงานตัวกลับครั้งนี้จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเรื่องของค่าปรับมันทำให้คุณประหยัดเงินไปบางคน อ่าเวอร์วีกี่ปีอะสามปีถึงห้าปีขึ้นเนี่ยค่าปรับคุณมันอยู่ใน rate ยี่สิบล้านนะคะใครบางคนมันเกินเจ็ดปีขึ้นไปเลยค่าปรับคุณอยู่ที่สามสิบล้านวอนนะคะมันเป็นเงินแบบระดับล้านบาทนะคะดังนั้นสิ่งที่พี่เอามาแชร์วันนี้คือโคตรแพงมากๆเลยนะใครที่พร้อมที่จะกลับนะคะให้สอบถามตมอีกครั้งหนึ่งแต่อันนี้สิ่งที่พี่เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะคือ เขตตมนะคะแทกู้อันนี้นะคะอันนี้เลยนะคะอ่ะให้ดูให้ดู เขตตมแทกูนะคะอ่าท็อปน้อยอ่ะทีนี้ค่ะ ฟังก่อนนะก่อนที่คุณจะใช้สิทธิ์ครั้งนี้ถ้าอยากมั่นใจนะคะให้ทักไปสอบถามหรือโทรไปที่ call center ของตมคือหนึ่งสามสี่ห้าหรือก่อนที่จะไปเขียนรายละเอียดในการรายงานตัวให้สามีหรือแฟนเกาหลีของคุณเดินเข้าไปที่ตมแล้วไปสอบถามเลยว่าโครงการครั้งนี้ไม่ติดแบ็คลิสต์จริงใช่ไหมถ้าภรรยาของผมกลับที่ประเทศไทยเขาจะสามารถไม่ติดแบ็คลิสต์สามารถยื่นวีซ่ากลับเข้ามาได้จริงไหมคนต้องไปถามก่อนนะเพราะอันที่จริงนะคะตามที่เรารู้กันคือคนคนที่จะได้สิทธิ์ชัวร์ๆเลยเนี่ยคือต้องรายงานตัวก่อนสามสิบเอ็ดธันวาคมแต่ว่านะคะข่าวที่มันออกมาเนี่ยก็คือบอกแล้วนะคะว่ายังสามารถใช้สิทธิ์ได้อยู่แต่เงื่อนไขฟังก่อนนะคะเงื่อนไขคือคุณ จะต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสใครที่ไม่ฉีดวัคซีนครบโดสไม่ได้สิทธิ์ในเงื่อนไขนะคะต้องฉีดวัคซีนครบโดสก่อนสามสิบเอ็ดธันวาคมซึ่งมันปิดโครงการอันนี้ไปแล้วใครที่จะมาฉีดวัคซีนตั้งแต่ ปีนี้เป็นต้นไปไม่ได้ คนได้สิทธิ์อันนี้คือต้องฉีดวัคซีนครบโดสนะคะตั้งแต่สิ้นสุดคือสักสามสิบเอ็ดธันวาคมใครที่ฉีดวัคซีนครบโดสนั่นหมายถึงว่าถ้าจอห์นสันนะคะก็คือแค่หนึ่งเข็มแต่ถ้าเป็นประเภทอื่นก็คือต้องสองเข็มนะคะคุณต้องไปดูว่าอ๋อคุณอยู่ในเงื่อนไขของผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสไหมถ้าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วคิดว่าตัวเองนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาเกาหลีโดยการยื่นวีซ่าคู่สมรสนะคะวีซ่าอย่างอื่นไม่แนะนำนะคะฟังดีๆนะคะน้องๆคนที่จะกลับมาได้จริงในสถิติที่สูงมากๆและวีซ่าที่ลูกค้าของพี่ยื่นแล้วเริ่มผ่านกันเยอะมากๆนะคะเพราะเขากลับมาแล้วเขาก็ยื่นกลับมาปุ๊บยื่นได้เลยแล้ววีซ่าก็ผ่านไปวันนี้ก็ผ่านอีกแล้วนะคะพี่จะบอกว่าเป็นประเภทของคนที่มีคู่สมรสกับคนเกาหลีแต่ถ้าคุณนะคะไม่ได้มีคู่สมรสคุณรายงานตัวกลับคุณเป็นแค่แฟนกันคุณไม่มีเอกสารใบสมรสหรือจะยื่นเป็นวีซ่า นักเรียนหรือเป็นประเภทอื่นอันนี้ก็ต้องตอบนะคะว่ามันก็เสี่ยงมันไม่ได้ว่าจะผ่านง่ายแต่คนที่ผ่านง่ายด้วยคุณสมบัติของผีน้อยในทุกๆปีที่มีโอกาสจะกลับมาได้นั้นเน้นย้ำในกลุ่มนี้คือเป็นบุคคลที่มีคู่สมรสนะคะมีใบสมรสกับคนเกาหลีถ้าคนไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะคะของคนที่จะยื่นวีซ่าและโอกาสที่มันจะผ่านง่ายคุณก็แค่ฟังเป็นความรู้ไว้ยกเว้นว่าใครนะคะที่พอแล้วมีเงินเยอะแล้วแล้วอยากที่จะกลับรอบนี้แล้วไหนๆมันก็ไปติดแบล็คลิสต์แล้วนะคะถ้ากลับมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยกลับแต่ถ้าเกิดใครคิดว่ากลับรอบนี้แล้วจะสอบมาแบบถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ระวังดีๆเพราะมันมีคนที่สอบติดแต่ถูกปฏิเสธวีซ่าและมันก็มีทั้งคนที่สอบติดแล้ววีซ่าผ่านมานะคะอันนี้คือมาในระบบ อี พี เอส แบบถูกต้องนะคะดังนั้นกลุ่มคนที่จะรายงานตัวกลับแล้วจะเสี่ยงสอบมาอันนี้มาดามบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะเพราะมันมีคนทั้งที่ได้แล้วคนที่ถูกปฏิเสธคุณไปถามคนที่เขาได้คุณก็ดีใจว่าโหเผื่อฉันยังได้บ้างแต่มันมีคนที่ถูกปฏิเสธมีไม่น้อยนะคะถ้าคิดว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มของคนที่จะโชคดีก็เสี่ยงกลับนะคะแต่ถ้าคิดว่าไม่เอากูไม่กล้าเสี่ยงเผื่อมันกลับมาไม่ได้กูตายแน่เลยอยู่ ก่อนนะคะเพราะโอกาสจะกลับไปเกาหลีได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายบอกไว้เลยนะทีนี้ค่ะมาดูในเงื่อนไขทุกคนรู้แล้วว่าต้องฉีดวัคซีนครบโดสก่อนสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะใครที่มาฉีดหลังจากนี้ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่า อยากจะรู้ว่าจะได้ชัวร์หรือไม่ชัวร์ต้องให้สามีของคุณนะคะคนเกาหลีเถ้าแก่เกาหลีไปสอบถามก่อนว่า ถ้าเกิดว่าผมกลับตอนนี้ดิฉันกลับตอนนี้ไม่ติดแบล็คลิสต์ใช่ไหมคะตม.ส่วนใหญ่ก็จะต้องตอบเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็น ประกาศของเขาออกมาเลยเขาท่านก็จะแจ้งข้อมูลให้คุณทราบถ้ามาดามเน้นย้ำนะคะว่าต้องถามให้มั่นใจด้วยตัวของคุณเองก่อนแต่สิ่งที่มาดามเอามาแชร์คือตม.เขตแทกูนะคะเขตแดกูนะคะที่น้องเข้าไปทำมาแล้วได้ข้อมูล insight จึงเอามาแชร์ทุกคนต้องขอบคุณน้องตั้งโอผ่านไลน์นี้นะคะข้อมูลที่น้องเขาทักมาเดี๋ยวมาดามจะอ่านให้ฟัง หนูไปมาแล้วนะคะไม่เสียค่าปรับไม่ติดแบ็คลิสต์อ่ะเดี๋ยวมาดามจะอ่านข้อมูลที่น้องเขาไปมานะคะน้องเขาบอกว่า อ่าสวัสดีค่ะพี่อ้อหนูไปมาแล้วค่ะไม่เสียค่าปรับไม่ติดแบ็คลิสต์จริงเลยค่ะตม.แจ้งมาแบบนั้นนะคะแล้วตม.ก็ให้เอกสารใบรายงานตัวของเขามาแบบนี้นะคะก็เหมือนกับที่ทุกคนไปรายงานตัวมาแบบนี้นี่แหละตม.แจ้งกับแฟนของน้องเขาไปเลยนะคะบอกว่าไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะเพราะโครงการนี้ยังเปิดให้กับผู้ที่มีใบฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนำไปยื่นนะคะอันนี้ตม.เขตแทกูนะย้ำถ้าอยากรู้ว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์แต่ละตม.ต้องไปถามอีกรอบนึงแต่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆที่มันมีหนึ่งคนไปทำได้ไปทำแล้วมันได้โอกาสที่ไม่ติดแบ็คลิสต์มาประหยัดเงินคุณเป็นหลักล้านเลยนะอ่ะทีนี้ค่ะของหนู ที่น้องเขาไปรายงานตัวนะคะน้องเขาบอกว่าของหนูไม่มีตั๋วเครื่องบินไปนะคะ เขาให้เวลาหนึ่งเดือนนะคะหลังจากที่ไปรายงานตัวแล้วเนี่ยกำหนดนะคะคุณจะต้องเดินทางออกนอกประเทศเกาหลีภายในหนึ่งเดือนฟังดีๆไม่ใช่ทุกตม.ที่จะให้คุณหนึ่งเดือนบางตม.กำหนดให้คุณไปหาตั๋วมาไม่มีตั๋วไม่ให้รายงานตัวบางตม.ไม่ต้องนะคะตม.นี้ใจดีมากนะคะแทกูนะคะตม.นี้บอกว่า ให้เวลาหนึ่งเดือนนะคะให้คุณนะคะกลับออกนอกเกาหลีเนี่ยภายในหนึ่งเดือนหลังจากที่คุณรายงานตัวคือวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์อ่าทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไปตม.ไหนที่เขาต้องการตั๋วคุณก็ต้องใช้ตั๋วนะคะมันขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตม.ของแต่ละที่บางที่ให้คุณแค่สิบวันก็ต้องสิบวันตามที่ตม.อนุญาตนะคะอันนี้มาดามจะบอกว่าขึ้นอยู่กับตม.แต่ละเขตนะคะอ่าทีนี้ค่ะ สิ่งที่น้องเขาเล่าให้มาดามฟังอีกรอบหนึ่งนะคะตามวันที่กำหนดแล้วยังไม่มีตั๋วซื้อตั๋วยังไม่ได้อ้าวนี่นี่ insight อีกนะคะน้องเขาน้องน้องเล่าให้พี่ฟังว่าสมมุตินะคะถ้าเกิดว่าในระหว่างหนึ่งเดือนที่กำหนดจะออกเนี่ยแล้วถ้าเกิดน้องเขาเกิดสภาวะโควิดนะคะเกิดสภาวะจองตั๋วไม่ได้เกิดสภาวะประเทศไทยนะคะอาจจะมีอะไรที่มันปิดนะคะหรือการเดินทางมันยากลำบากมีประเทศไทยมีกฎหมายมีมาตราอะไรออกมา แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีเอกสารยืนยันว่ามันยากลำบากในการที่จะเดินทางกลับตม.แจ้งกับน้องตั้งโอว่าให้หนูนะคะกลับมาที่ตม.อีกครั้งเพื่อที่จะมาต่อวีซ่า คุณฟังดีๆนะเหมือนครั้งที่แล้วในยุคของผีน้อยรายงานตัวกลับซึ่งหลายคนต่อวีซ่ามาได้เป็นปีเขาถือว่าเขาให้สิทธิ์คุณแต่คุณอย่าเพิกเฉยต้องไปรายงานตัวที่ตม.ถ้ากลับไม่ได้นะคะถ้ากลับไม่ได้มีเอกสารนะคะมีความจำเป็นมีกฎหมายของประเทศออกมาว่าห้ามเครื่องบินลงอาจซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ได้โน่นนี่นั่นตม.แจ้งกับน้องเขาไว้เลยค่ะว่าคุณจะต้องไปที่ตม.เพื่อยืดอายุการอนุญาตอยู่ในประเทศแบบไม่ผิดกฎหมายให้อีกนะคะดังนั้นมันจึงเป็นข่าวดีมากๆสำหรับผีน้อยที่อยู่ที่ประเทศเกาหลีณตอนนี้นะคะเพราะหลายคนอยากที่จะจดทะเบียนสมรสอยากที่จะรายงานตัวกลับแต่หลายคนก็ติดปัญหาว่ามันใช้สิทธิ์ไม่ทันเมื่อมันปิดโครงการไปสิ้นปีสามสิบธันวาคมแต่อันนี้เป็นข้อมูลที่มาดามเอามายืนยันให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันมีหนึ่งคนที่ไปทำมาแล้วไปรายงานตัวเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมานะคะเขาได้สิทธิ์แล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังดังนั้นขอให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าถ้าจะใช้สิทธิ์จงรีบไปใช้สิทธิ์ซะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่โครงการมันปิดปึ้งลงทันที คุณคือผู้หมดสิทธิ์อันนี้สิ่งที่มาดามเอามาแชร์ทุกคนนะ